วิธีการเปลี่ยน Refector Lens ของปืนเลเซอร์ รุ่น SUP ยี่สิบสาม ที ใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ สองจุดห้า ไขน็อตที่บริเวณ cover motor นำ cover motor ออกมา ถอด connector ออกจากมอเตอร์ Reflector และใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ สอง ไขปลดล็อกเพื่อนำตัวมอเตอร์ Reflector ออกมา นำมอเตอร์ Reflector ออกมา เมื่อนำตัวมอเตอร์ Reflector ออกมาแล้ว จะสังเกตเห็นตัว Reflector Lens ทำการไขน็อตทั้งสองตัว เพื่อปลดล็อกตัวยึด Reflector นำ Reflector Lens ที่เสียแล้วออกมา เราจะใช้ Reflector Lens สามสิบคูณสิบสี่คูณสองทำการเปลี่ยน Reflector Lens ควรระวังไม่ให้นิ้วมือสัมผัสกับตัวเลนส์โดยตรง ควรจับบริเวณขอบของเลนส์ ปรับตำแหน่ง Reflector ให้อยู่ตำแหน่งเดียวกับตัว connector เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วให้ทำการไขน็อตทั้งสองตัวเพื่อทำการล็อก และนำมอเตอร์ Reflector ใส่เข้าที่เดิม โดยสังเกตตำแหน่ง connector ต้องตรงกัน จากนั้นทำการล็อกตัวมอเตอร์ Reflector และนำ cover มอเตอร์ใส่ไปที่เดิม และทำการล็อกตัว cover มอเตอร์